เปิดรายชื่อโยกย้ายข้าราชการคมนาคม มหาดไทย สำนักนายก เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรี มีมติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือน จากกระทรวงต่างๆ ดังนี้ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิ กระทรวงคมนาคม คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เสนอแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงคมนาคม ให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิจำนวน2ราย ตั้งแต่วันที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์ดังนี้ นายอดิเทพ ตีระมาศวณิช ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการเฉพาะด้าน วิศวกรรมโยธา สูง สำนักก่อสร้างทางกรมทางหลวงชนบทดำรงตำแหน่งวิศวกรใหญ่ที่ปรึกษาวิชาชีพเฉพาะด้านวิศวกรรมโยธา ด้านการบำรุงรักษาทางและสะพาน วิศวกรโยธาทรงคุณวุฒิ กรมทางหลวงชนบทตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 2568 นายสืบพงษ์ไพศาลวัฒนา ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการเฉพาะด้าน วิศวกรรมโยธา สูง สำนักแผนงานกรมทางหลวงดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการขนส่งทางบก นักวิชาการขนส่งทรงคุณวุฒิ สำนักงานปลัดกระทรวงตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน 2568 และรองนายกรัฐมนตรี นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ ได้ให้ความเห็นชอบด้วยแล้ว ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไป เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิ กระทรวงมหาดไทย คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เสนอแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงมหาดไทย ให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิจำนวน2ราย ตั้งแต่วันที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์ดังนี้ นางพนิตาวดีปราชญ์นคร รองอธิบดีกรมที่ดิน ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์นโยบาย และแผนทรงคุณวุฒิ กรมที่ดิน ตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม 2568 นางศุภกิจสกลเสาภาค ผู้อำนวยการกอง ผู้อำนวยการสูง กองเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน ดำรงตำแหน่งนายช่างใหญ่ ที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจ วิศวกรสำรวจทรงคุณวุฒิ กรมที่ดิน ตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2568 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไป และนายกรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบด้วยแล้ว เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง สำนักนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เสนอแต่งตั้งนายสรพงษ์ศรียานงค์ข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการประสานกิจการความมั่นคง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนทรงคุณวุฒิ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ให้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไป และนายกรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบด้วยแล้ว เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง กระทรวงวัฒนธรรม คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เสนอแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน 6 ราย เพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างดังนี้ นางสาวราณีอิทรัตน์ผู้ช่วยปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นางสาววราพันธ์ชัยชนะสิริ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นางสาวลิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นางสาววัฒน์สมบัติสิริ ผู้ช่วยปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นางเสริมกิจชัยมงคล รองอธิบดีกรมศิลปากรดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นายเจษฎาชีววิชวานกุล รองอธิบดีกรมศิลปากรดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไปแล้วรองนายกรัฐมนตรี นายบวรศักดิ์อุวรรณโณได้ให้ความเห็นชอบด้วยแล้ว เรื่องการแต่งตั้งประธานกรรมการในคณะกรรมการสถาบันคุ้มครองเงินฝาก คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอแต่งตั้งนายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิ เป็นประธานกรรมการในคณะกรรมการสถาบันคุ้มครองเงินฝาก โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป เรื่องการมอบหมายให้รัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทย เสนอมอบหมาย ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือ